ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ เข้าสู่ช่องไทยที่เราบอกเก้านะ ในคลิปนี้นะครับไม่มีอะไรมากก็คือ อย่างแรกเลย ที่จะต้องพูดในคลิปนี้ ก็คือขอขอบคุณนะครับหนึ่งร้อย subscribe นะครับ สำหรับคนติดตามหนึ่งคนนะครับ ในคลิปล่าสุดนะครับ ในคลิปนี้นะครับ ก็อย่างที่บอกไปในโพสต์นะครับ ก็คือการระเบิด ที เอ็น ที ในดินแดนตรงนี้นะครับ เราจะไม่พูดชื่อนะครับ เพราะว่า ก็เข้าใจกันดีนะครับ ว่าประเทศนี้คือประเทศอะไรนะ เราจะระเบิดนะครับ และแท้ในสยามนะครับ ถ้าถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยนะครับ ผมจะรับกดระเบิดเลย โอ้ยโอ้ยแหลกแหลกแหลก แหลกโอ้แหลกมากเลย โอ้โอ้มาแล้วครับ ระเบิดมาแล้ว โอ้โอ้โอ้โหโอ้ย ดีนะที่ผม ใส่ระเบิดใต้ดินไว้ครับ มันมันแล้วก็น้ำมันทำให้ชะลอการระเบิดของ เขมรนะครับ ก็นี่คือ ผลที่เกิดขึ้นนะครับ ก็คือตรงนี้นะครับ ถูกทำลายไปเล็กน้อยนะครับ ส่วนของประเทศไทยนะ ตรงนี้ก็มีรอยบุบนะครับ เพราะว่า ตรงนี้ระเบิดมันเข้ามา <laughs> มันมีแรงระเบิดกดเข้ามานะครับ ผมก็ไม่รู้มันเข้ามาได้ไง แล้วก็ตึกตรงนี้ก็มีความเสียหายมีรูนะ ซอมบี้เกิดได้ไง อันนี้ก็กระสุน บี เอล ยี่สิบเอ็ดนะครับ ผมทำให้มันเหมือนนะครับ ขนาดมีน้ำมันเนี่ย โอ้โห อ่ะเดี๋ยวผมขอ เดี๋ยวผมขอ ทำให้กัมพูชาคือประเทศไทยเลยครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้นะครับ ในเกมนะครับ ผมปักธงไทยในพื้นที่ของ จุดจุดนั่นแหละครับ นะผมไม่อยากพูด นี่นะเราได้ปักแล้วนะครับ ทีนี้ภารกิจเราสำเร็จนะครับหนึ่งร้อยซับนะครับ ที่ผมบอกไปในโพสต์นะ ก็กลับไปดูกันได้นะครับ ตอนนี้เราระเบิดสำเร็จ และผมได้ซ่อมพื้นที่ของไทยที่มันระเบิดเสียหายไปล่าสุด พอตรงนี้นะครับ นี่ขอบขอบนะครับ นะครับส่วนของตรงนี้ครับ คือจริงๆอ่ะ คือผมตั้งใจว่าจะทำเป็นแบบ ทำแบบว่าเอาประเทศไทยอ่ะมันมาใส่ตรงนี้นะครับ ให้มันใหญ่ขึ้นแต่ แต่คือแบบตรงนี้คือความเสียหายของ ที่ผมระเบิดเนี่ยมันหนักนิดนึงครับผมมันก็เลยดินมันก็เห็นไหมครับเนี่ย ผมขี้เกียจซ่อม นะ ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ครับ ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ